สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่ ในป่าภูเขาที่จังหวัดกาญนะครับ วันนี้ก็มาช้านิดนึงก็เลยพาทุกท่านมา รับชมของรางวัลนะครับ ผมนี่มีถ้วยรางวัลด้วย มีถ้วยรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองและรางวัลที่สามพร้อมกรง ราคามูลค่าเป็นหมื่นนะครับ ตัวนี้เป็นพวก ของรางวัลหางบัตรนะครับ ก็จะมีดินดำไม้เศร้าพะเนียดแล้วก็กรง นะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ นี่พะเนียดเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลย นะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตานักกีฬาบางส่วนนะครับที่ เข้าร่วมงานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่ในป่าภูเขานะครับ อันนี้คือเป็นภาพตอนที่หลังจาก ไปออกต่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ในป่าเลยนะครับสำหรับผม มา สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสนะครับเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขามาร่วมงานแข่งขันต่อนกเขาใหญ่นะครับผมที่เมืองกาญนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้มาพร้อมกับอาจารย์พลสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับฝนก็ตก
มาตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับก็ หลบกันอยู่เพิ่งจะขึ้นได้ไม้ ไม้หนึ่งไม้ไม้แรกนะครับ คือเรามาถึงหมายเราสายมากๆนะครับทุกคนก็ ก็ไม่ได้สายเท่าไหร่เราก็มาพอดีก็มาพร้อมกับอ่า เขาปล่อยตัวนักกีฬาพอดีนะครับผมก็เดินทางมาค่อนข้างไกลเนาะมาจากสมุทรสาครก็กลัวจะมาถึงนะครับแล้วมาถึงคิดดูภาพ ฝนตกนะครับทุกคนดูดิ ฝนตกปล่อยๆนะครับเปียกเปียกแน่นอนทั้งคนทั้งนกนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับก็ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับผมหนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจไปลุ้นพร้อมๆกันว่าเจ้ามหาอุดของอาจารย์พลกับเจ้าหยกเพชรของผมนะครับก็จะมีแต้มหรือเปล่า นะครับจะสามารถ เก็บนกป่าได้หรือเปล่านะครับก็รอลุ้นกันในสภาพหมายที่ ฝนตกนะครับทุกคนอ่ะรอลุ้นกันครับ มาทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะเล่นเป็นไม้ที่ สองนะครับที่สองที่สาม ก็ยัง ไม่ได้แต้มเลยนะครับนี่จานพล เออว่ะ
ลงลง
ใส่ใส่ตัวนั้นปะ
นั่นนั่นนั่น
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเจอตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะลองเอาหยกเพชรใส่ดูจะขันให้หรือเปล่านะฮะ มาลุ้นกัน นี่จานพลจานพลเป็นยังไงบ้าง
หนาว
<laughs> ฝนตกเนาะ
มันหนักฝนตก
ถ้าฝนไม่ตกก็สนุกอยู่เนาะ
อืม
อืมแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าหลายอาจารย์หลายท่าน อ่ะไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนกเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ อ่ะนี่นะครับทุกคนก็ ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ กล้องอาจจะแพนไวหน่อยนึง ฝนตกนะครับอ่ะนี่ปึ๊บ นี่ก็ขึ้นเจ้าหยกเพชรไว้นี่นะฮะไม่รู้จะขันหรือเปล่า นี่ นะครับ ก็พอเห็นตัวบินผ่านอยู่นะฮะแต่ว่า ถ้าฝนไม่ตกก็มีโอกาส นี่จานพด ยกโป้มาหน่อย <laughs> หนาวใช่ไหม ไปหาที่แอบเรา เดี๋ยวคุยกันต่อครับ เอ้ย รี่ใส่ ฮะ ใส่นกเจ้าอ้อยใส่
ฟัง
รี่ล้อหนีว่าได้บ่ยังไง
ไปตัวนี้มันมาจับตัวนี้เลยนี่
ที่แรกนะ
อืม
เอา ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวถ้านกมันสั่นได้ไงได้แบบ
พอตะนกเข้าขันเนาะมันก็มาเองละ โอ้เปียกมอนยอดตัวเฮากันเลย โหดเกิน นี่นี่บ่
นั่นนั่น
ขันบ่
นั่น
เอารอรุ่นครับ อ่ะทุกคนก็ <coughs> มาดูอาจารย์คนนะครับทำอะไรไม่รู้ <laughs> กล้องเบลอหน่อยนะครับมันโดน โดนน้ำ ฝนโดนน้ำมาดูอาจารย์พลครับทุกคน เฮ็ดอีหยังคือจังปีนอยู่ต้นไม้สั้น คือจังปีนอยู่ต้นไม้ มันค่าอหย่าง <laughs> นี่อาจารย์พลนะทุกคนดูดิ <laughs> ยกมือบายบายกันนะ บายบายเหมือนกันนะ เออนี่ <laughs> ปลดไม่ได้ปลดว่าปลดเพนียดไม่ได้นกป่าเข้าร่วมอยู่นะครับทุกคนก็ ตะกี้เข้าร่วมอยู่ ฮะมันเป็นยังไงคือปลดไม่ได้ เดี๋ยววางนกไว้ก่อน กล้องกับเบอร์ เอ้า ปลดจังไหนคือปลดบ่ได้ เฮ็ดจังไดวะนี่ มันสิบ่พับลงมาเลยบ่ ม่วนไหมบ่ ม่วนไหมบ่ อืม ไม่สาวหักเลยบัดนี้ จังไดคอยฮับบ่
อืม
จังได โอ้ยสิขันให้บ่ล่ะนกบัดนี้ ฮะ
ดูหรอก
<laughs> เพิ่งอยากถ่ายคลิปก็อยากถ่าย อ่ะถึงละ โอ้ย โอ้ยไม่สาวหักพี่น้อง ฝนก็ตกไม่เศร้าก็หัก ลงมาคน เจ้าต่อได้บ่บัดนี้ไม่สาว
อืม เสียงอยู่ไหน
นี่นกก็บินผ่านไปผ่านมาอยู่นกก็เลย นี่เดี๋ยวไม่สาวเพิ่งหัก เจ้าหลิวสุดยอดคารม นามว่าเจ้ามหาอุด อุดจริงๆไม่สาวจนหัก <laughs>
ทำไงทีนี้ ต่อได้ไหม
ต่อต่ำๆมันแล้ว
หืม
ต่อต่ำๆ เอามือใส่ต่ำๆเอาต้นต่ำๆ ตอนนี้ไม้เศร้าอาจารย์พลหักมันปลดไม่ได้ เออทั้งชั้นได้อยู่เออเออล็อกนี่ได้อยู่เออ เออ ล็อกนี่สิได้อยู่บาดนี้ เออใครอยู่ไว้ไปเรียนอีกจักไม้นึง เดี๋ยวก็เบิดเวลาแล้ว
นกขันไม่รู้ทีนี้
โอ้ ก็คือนะครับทุกคนกำหนดเวลา เที่ยงนะครับ กำหนดเวลาเที่ยงเดี๋ยวก็จะไปรวมตัวกันที่ กองอำนวยการนะครับนี่ตอนนี้ก็เปียกงอดยอดกับอาจารย์พลเนี่ย <laughs> เมื่อคืนเนาะ
อืม
ไม่คือที่บรรยากาศนะทุกคน
เวลาจำกัดโพด
บรรยากาศไม่คือโอ้หนาแลหนาดำ
เวลาก็จำกัด
เวลาก็จำกัดจบจบกันที่ตอนเที่ยงนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มารวมตัวกันที่จุดศูนย์อำนวยการแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาทำการมอบรางวัลนะครับสำหรับวันนี้ ก็ผมแห้วนะครับฝนตกเปียกมอดยอดทอดหำนะครับทุกคน <laughs> ก็ถือว่ามาสนุกมากๆเลยนะครับวันนี้ก็สนุกสนานโอกาสหน้าก็จะมาใหม่นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม นี่ก็ได้เวลามารวมตัวนะครับผมก็เลยมาขออนุญาต ถ่ายรูปถ้วยรางวัล
โคตรโคตรเลย
เก็บไว้ดูนะครับก็ได้ทำการขออนุญาตผู้จัดเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ขออนุญาตถ่ายรูป และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่สองนะครับ พร้อมกรงนี่เป็นลำดับที่สาม นะครับ พร้อมกรง และนี่คือกรรมการผู้มอบนะครับ หน้าตาโฉมหน้า
อ่า ก็ทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่อาจารย์พลได้อะไรวันนี้
ได้เศร้าไหน
ฮะ หัวเสาบ่นี่
นี่ครับ
นี่นี่เป็นรางวัลหางบัตรนะครับ ทุกคน
ไหนไหน
แล้วก็ อ่านี่นี่ครับ เป็นรางวัลหางบัตร ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะอาจารย์พลเนาะ
เนี่ย
ยอมไหมไม่ยอมหรอกเนาะ
ไม่ยอม
เออถ้าจัดครั้งหน้าก็มากันอีกนะครับ ก็รอลุ้นว่า ครั้งหน้าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ทุกคนวันนี้ก็ สนุกมากๆครับผมเปียกมอดยอดนะครับเจอกันใหม่ครับผมฝนตกเนาะอาจารย์พลเนาะ
อืมฝนตกอืม อืม
สู้วะ
สวัสดีครับ
เออ